สวัสดีนะครับ พี่น้องที่ดูคลิปผมแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตาม 83 คน ซึ่งผมจะไปดูเพิ่มแล้วนะ มีใครติดตามเราบ้างนะครับ อีกอย่างที่ผมจะบอกผมชอบพากย์เสียงครับ ซึ่งผมจะมาบอกข้อมูลของผมอย่าง ที่ตัวของผมก่อนนะครับ ก็คือผมเรียนโรงเรียนเพลินจิต อายุ 12ชอบเล่นเกม Roblox กับเกมใน Steam ชอบเล่นเกม GTA ชอบอนิเมะจูจูสึไคเซ็น แล้วก็ดันดาดัน นะครับ กับโจโจ้ แล้ว ก็คือ ผมชอบการเล่นวิ่งไล่แปะ ผมชอบวิ่งครับ อีกอย่างหนึ่งของผมก็คือวิชาที่ผมไม่ชอบและชอบนะครับ วิชาที่ผมชอบเนี่ยคือพละนะครับ กับการงานอาชีพนะครับ แต่วิชาที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็คือคณิต แล้วก็วิชาที่มันทำให้ผมปวดหัวได้และ ทำให้ผมง่วงนอนได้นะครับ ซึ่งตรงผมจะเกลียดเป็นพิเศษแล้วครับ วิชาพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะกับครูสอนนะครับ ซึ่งสิ่งที่ ทุกคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับตัวผมก็ได้นะว่า คือ ผมเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่คนดังอะไรนะแต่เขาดังกว่าผมครับ แต่มีนามว่าไนท์เรียนโรงเรียนเพลินจิต อยู่ป.6 ชั้นเดียวกับผมเป็นเพื่อนสนิทผม ก็ทำคลิปวิดีโอปล่อยคลิปออกมา ผู้ติดตาม300กว่า ผมยังน่าจะ80อยู่เลยมั้ง ไนท์หรือเพื่อนผมคนนี้เนี่ยมีนามชื่อช่องของเขาว่า JC Boy นะครับ ซึ่งทุกคนก็ลองไป search ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเป็นพิมพ์เล็กแต่หน้าปกช่องเขาจะเป็น ละคร Roblox ผู้หญิงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาภาพตัวละครเขามาให้ดูแล้วก็ภาพจริงของเขานะครับ
パラパッサラパッサラレアラビロアカプタラプタイトメヨイトメヨパラパッサラレカパラパッサラパッサラレカアラビロアカプタラプタイトメヨ
ถ้าอยากดูแล้วก็ ไปดูกันเลยครับผม ในบ้างกันครับสำหรับหน้าตาของเพื่อนผมใน Roblox นะครับ แล้วก็ในชีวิตจริงนะครับ It is a เพศชาย bro not this girl it is a boy not girl and woman bro ซึ่ง ผมพูดอังกฤษได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้พูดเก่งอะไร แล้วก็ไม่ได้ถือกับว่าไม่สามารถสื่อสารได้ ผมพอสื่อสารได้เข้าใจนะ แต่ก็ไม่ได้ ถ้าผมคุยกับฝรั่งก็คงจะเข้าใจแค่คำบางคำผมแหละครับ ซึ่งตัวของ ผมเนี่ยมีเพื่อนอยู่ค่อนข้างเยอะๆเป็นแก๊งเลยครับ แต่เป็นแก๊งที่มีประมาณว่าไม่มีแก๊งไม่มีหัวหน้าก็ไม่ บริหารอยู่กันแบบ ประชาชนแบบไม่มีผู้นำนะครับ เพราะว่าผู้นำไม่มี คุณรู้จักศาสนาอิสลามไหมครับ ทุกคนมีความเป็นพระเจ้าในตัวและ เป็นพระเจ้าในตัวอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละ คือกฎเดียวกันกับแก๊งพวกผม นะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามด้วยครับ